สวัสดีค่ะ เล่นหุ้นไทยในต่างแดน วิดีโอนี้ก็เป็นในช่วงของเรื่องเล่า-นักลงทุนค่ะ วันนี้เรามี สามสิบ ข้อคิดจากการลงทุนในหุ้นมา สิบสี่ ปีของนักลงทุนในตลาดหุ้นมาแชร์และเล่าสู่กันฟังนะคะ ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่า สามสิบ ข้อคิดนี้นะคะ เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการลงทุนได้ในทุกสถานการณ์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังนะคะ ก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนี้ก่อนนะคะ ค่ะ สำหรับบทความนี้นะคะ ก็ได้มาจากเว็บ pantip อีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งเจ้าของกระทู้นะคะ ใช้ชื่อว่า Jedidiah ไม่รู้ว่าพูดชื่อถูกหรือเปล่านะคะ ก็ขออนุญาตเจ้าของกระทู้ด้วยนะคะ ซึ่งหัวข้อกระทู้นะคะ ก็คือข้อคิดจากการลงทุนในหุ้นมา สิบสี่ ปี กระทู้นี้นะคะถูกแชร์ไปใน Facebook อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน แชร์ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นกระทู้ที่มีประโยชน์นะคะ ไม่งั้นเราไม่เอามาให้ทุกท่านได้ชมกันหรอกค่ะ มา เรามาเริ่มกันดีกว่าค่ะ วันนี้ในช่วงที่นั่งสรุปผลงานการลงทุนในปี สองพันสิบห้า ของตัวเองอยู่ ก็คิดทบทวนและสรุปแนวทางของตัวเองไว้ในเบื้องต้น สามสิบ ข้อ เห็นได้ว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนมือใหม่ๆ จึงอยากจะแชร์แนวทางของผมไว้ให้มือใหม่ได้ศึกษา เป็นทางเลือกแนวทางหนึ่งนะครับ วงเล็บ ถ้าขัดแย้งกับมือเก่าๆบางท่านก็ขออภัยด้วย สรุปข้อคิดเบื้องต้นที่ได้เรียนรู้จากการลงทุนในตลาดหุ้นตลอด สิบสี่ ปีที่ผ่านมา วงเล็บ นี่คือแนวทางการลงทุนของผมนะครับ ถ้าข้อไหนขัดกับแนวทางการลงทุนของท่าน ท่านก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อและทำตามครับ หนึ่ง พอร์ตเล็กมีโอกาสทำกำไรได้สูงกว่าพอร์ตใหญ่ สอง ไม่ว่าจะ วี ไอ หรือเทคนิคจะเล่นสั้นหรือยาว ถ้าศึกษารู้จริง ล้วนสามารถทำกำไรสูงๆ จนเป็นอิสระทางการเงินได้ทั้งนั้น สาม ถ้าต้องการจะเป็นอิสระทางเวลา และสบายใจไม่ต้องเครียดทุกๆวัน ควรลงทุนระยะยาว มองที่มูลค่ากิจการไม่ใช่ราคา สี่ การลงทุนแบบเน้นคุณค่ากับการถือหุ้นยาวไม่เหมือนกัน การติดดอยไม่เรียกว่าการลงทุนแบบ วี ไอ ถ้าพื้นฐานแย่ลงก็ไม่ควรกอดหุ้นไว้ ห้า อดีตที่สวยหรูของบริษัทไม่ได้รับประกันว่าอนาคตจะต้องดีด้วย การติดตามการเปลี่ยนแปลงของธุรกิจเสมอๆ ก็เป็นสิ่งที่จำเป็น หก ไม่มีใครรู้จริง ไม่มีใครสามารถคาดการณ์ราคาหุ้น ภาวะตลาดหรือแม้แต่ผลประกอบการได้อย่างแม่นยำทุกครั้งไป สิ่งไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้เสมอ การเผื่อใจวางแผนเตรียมรับมือกรณีฉุกเฉินเป็นสิ่งจำเป็น เจ็ด หุ้นขึ้นแรงๆมีทุกวัน อย่าไปไล่ซื้อ เรารวยได้โดยไม่จำเป็นต้องไปมีส่วนร่วมในหุ้นทุกตัวที่ขึ้นแรง แปด ไม่มีงานสัมมนาไหนที่จะเปลี่ยนคนให้ลงทุนเก่งขึ้นได้จริง แบบทันทีทันใด ดังนั้นอย่าเสียเงินแพงๆไปอบรมสัมมนาหุ้นเพื่อหวังรวยเร็ว เก้า การลงทุนคือการวิ่งมาราธอน ไม่ใช่วิ่งร้อยเมตร ไม่มี shortcut ไม่มีวิธีรวยเร็ว มีแต่ต้องทุ่มเทศึกษา สะสมความรู้และประสบการณ์เป็นเวลาหลายๆปี ผลตอบแทนที่ได้จะแปรผันตามความขยันทุ่มเทที่เราใส่ลงไป สิบ การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนนักลงทุนจะช่วยให้มีโอกาสพบบริษัทที่น่าสนใจมากขึ้น ดังนั้นควรจะหาโอกาสไปเยี่ยมชมกิจการหรือสัมมนาฟรีบ้าง เพื่อเพิ่มความรู้และทำความรู้จักเพื่อนนักลงทุนใหม่ๆ สิบเอ็ด ภาพใหญ่ของธุรกิจสำคัญกว่าภาพเล็ก การเข้าไปจ้องมองระยะใกล้ๆในภาพเล็ก เพียงอย่างเดียวอาจทำให้มองไม่เห็นภัยคุกคามที่กำลังจะมาถึง ตรงกันข้าม ถ้ามองภาพใหญ่ออก ถึงภาพเล็กจะมองผิดไปบ้าง ก็ไม่ได้เสียหายนัก สิบสอง ซื้อหุ้นคือซื้ออนาคต ถ้ามองอนาคตไม่ออกก็ไม่ควรซื้อ สิบสาม หุ้นที่ขึ้นแรงๆ มีทั้งหุ้นที่พื้นฐานดี และหุ้นที่พื้นฐานไม่ดี ถ้าจะหาหุ้นที่ขึ้นแรงและยืนได้มั่นคง จะต้องมีพื้นฐานที่ดีรองรับ สิบสี่ หุ้นขนาดใหญ่ไม่ได้แปลว่าเป็นหุ้นพื้นฐานดี สิบห้า หุ้นราคาต่ำบาทไม่ได้แปลว่าถูกกว่าหุ้นราคาหลักพัน ความถูกความแพงต้องเทียบราคาหุ้นกับมูลค่ากิจการที่ควรเป็น สิบหก จะลงทุนให้ได้ผลตอบแทนดี ต้องลงทุนในหุ้นเติบโต การลงทุนในหุ้นที่เน้นปันผล แต่กำไรในอนาคตไม่เติบโต จะไม่สามารถสร้างผลตอบแทนที่ดีได้ สิบเจ็ด หุ้นของกิจการที่ดี แข็งแกร่ง และเติบโตสูงๆ อาจจะให้ผลตอบแทนที่แย่ได้ หากซื้อมาด้วยราคาที่แพง สิบแปด ถึงแม้จะถือหุ้นครั้งละไม่กี่เดือน แต่ต้องมองภาพอนาคต สองถึงสาม ปีข้างหน้าให้ออก สิบเก้า อ่านบทวิเคราะห์ ไม่ต้องสนใจราคาเป้าหมาย ส่วนใหญ่เชื่อไม่ได้ ให้เลือกดูเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของบริษัท และนำมาประเมินราคาหุ้นที่เหมาะสมเอง ยี่สิบ ยิ่งโลภ ยิ่งจน ยี่สิบเอ็ด กล้าเมื่อคนส่วนใหญ่กลัว และกลัวเมื่อคนส่วนใหญ่กล้า พูดง่ายแต่ทำยาก เพราะคำว่าส่วนใหญ่นั้นวัดยาก ยี่สิบสอง อิสระทางเวลามีค่ามากกว่าอิสระทางการเงิน ยี่สิบสาม เซียนหุ้นทุกคนล้วนแต่เคยผิดพลาด และทุกวันนี้ก็ยังทำผิดพลาดอยู่เรื่อยๆ ยี่สิบสี่ วิเคราะห์ให้ถี่ถ้วน กล้าทุ่มเงินซื้อเมื่อพบโอกาส เมื่อซื้อแล้วให้ระแวงและทบทวนเสมอ ยี่สิบห้า เจ้ามือที่แท้จริงคือผลประกอบการ เครดิตพี่โจลูกอีสาน ยี่สิบหก ราคาเป้าหมายต้องหาให้เป็น แต่อย่ายึดติดตัวเลข ถ้าหุ้นขึ้นมาเร็วใกล้เป้าหมายและหมดแรง ต้องขายให้เป็น ในตลาดมีหุ้นอีกมากมายที่ราคายังห่างไกลเป้าหมายมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ไม่ต้องพยายามซื้อที่จุดต่ำสุด ขายที่จุดสูงสุด พอใจในกำไรหรือขาดทุนที่ได้จากการทำตามแผนเสมอ ยี่สิบแปด เมื่อพบหุ้นที่มีพื้นฐานดี อัพไซด์เยอะ เคาะขวาทันที ไม่ต้องรอเกี่ยงราคาไม่กี่ช่อง ยี่สิบเก้า อย่าถือหุ้นจำนวนหลายตัวจนมากเกินไป จนไม่สามารถดู วิเคราะห์ และติดตามธุรกิจได้ครบทุกบริษัท สามสิบ หลีกเลี่ยงลงทุนในหุ้นพิมพ์นิยมที่ใครๆก็พูดถึงใครๆก็มีกัน ปลหนึ่ง ถ้าให้นั่งนึกไปเรื่อยๆ ก็คงมีจำนวนข้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เอาเป็นว่าแชร์แค่ สามสิบ ข้อที่นึกได้เป็นอันดับแรกๆแล้วกันนะครับ ค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับ สามสิบ ข้อคิดนะคะ ของเจ้าของกระทู้ที่ได้นำมาแชร์กันนะคะ ก็มีจำนวนคนถูกใจเยอะทีเดียวค่ะ ซึ่งกระทู้นี้นะคะถูกโพสต์ในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าห้าแปด แต่เราสามารถนำข้อคิดที่เจ้าของกระทู้แชร์เนี่ยมาปรับใช้กับการลงทุนของเราได้นะคะ ซึ่งก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวค่ะ สำหรับใครที่ชอบให้ทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องเล่า-นักลงทุน หรืออยากติดตามหุ้นต่างๆ ก็สามารถ subscribe กดไลค์ กดแชร์ได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้า เราจะมีอะไรมาฝากอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ